ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าว
ใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาว พี อาร์ ศาลปกครองรายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษายกฟ้องในคดีที่กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช. ยื่นฟ้องประธานกสทช.กรณีละเลยต่อหน้าที่ไม่แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยผู้รักษาการแทนเลขาธิการกสทช.และไม่ลงนามในคำสั่งเปลี่ยนตัวผู้รักษาการแทนเลขาธิการกสทช.ตามมติที่ประชุมกสทช.ครั้งที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์จากมูลนิธิวิจัยและพัฒนากระบวนการยุติธรรมทางปกครอง ร่วมกับสำนักงานศาลปกครองนครศรีธรรมราช เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการอบรมหลักสูตรหลักปฏิบัติราชการที่ดีและผลกระทบของเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ จากแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองในหัวข้อจัดซื้อจัดจ้างและบริหารสัญญาอย่างปลอดภัยห่างไกลโทษทางวินัยและละเมิด ซึ่งจะจัดอบรมในระหว่างวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูน นครศรีธรรมราช อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ค่าลงทะเบียนการอบรม เจ็ดพันสองร้อย บาท ไม่รวมค่าที่พักค่ะ ผู้สนใจสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานศาลปกครองนครศรีธรรมราช โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า ค่ะ
และปิดท้ายสัปดาห์นี้ สำนักงานศาลปกครองขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในนามศาลปกครอง ณ วัดกัลยาณมิตร แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคทำบุญโดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สาขาศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ อาคารบี ชื่อบัญชี สำนักบริหารกลาง วงเล็บเงินทำบุญ เลขที่บัญชี เก้า แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หก สี่ สอง สี่ ศูนย์ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักบริหารกลาง สำนักงานศาลปกครอง โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หก เก้า และ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด หก ในวันและเวลาราชการค่ะ
และก่อนจากกันวันนี้เรามีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองมาฝากกันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สารพันเรื่องไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ตอน คดีสัญญาทุนการศึกษา ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในศาลน่าจะดีกว่าจริงหรือไม่ คดีปกครองเรื่องนี้เกิดจากอบต.เจิดจ้าได้ยื่นฟ้องนายรักเรียนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ในสังกัด ขอให้ชดใช้ทุนการศึกษาและเบี้ยปรับ เนื่องจากนายรักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากอบต.เพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีจำนวน เก้าหมื่น บาท โดยมีเงื่อนไขในการรับทุนว่า เมื่อนายรักเรียนสำเร็จการศึกษาแล้วจะต้องปฏิบัติงานที่อบต.เพื่อชดใช้ทุนเป็นระยะเวลาสองเท่าของจำนวนระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาหลักสูตรดังกล่าว แต่ปรากฏว่าขณะยังคงศึกษาอยู่นายรักเรียนได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากอบต.เจิดจ้าเพื่อไปประกอบอาชีพส่วนตัว ถือเป็นการกระทำผิดสัญญาการรับทุนการศึกษา อบต.จึงมีหนังสือแจ้งให้นายรักเรียนชดใช้ทุนการศึกษาและเบี้ยปรับจำนวนสองเท่าพร้อมดอกเบี้ยผิดนัด รวมเป็นเงินจำนวนกว่า สองแสน บาท แต่นายรักเรียนกลับเพิกเฉยอบต.เจิดจ้าจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง เมื่อศาลได้รับคดีนี้ไว้พิจารณาแล้วและคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองชั้นต้น นายรักเรียนได้ยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เนื่องจากนายรักเรียนได้ตรึกตรองแล้วเห็นว่า ตนกระทำผิดสัญญารับทุนการศึกษาจริง หากเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีปกครองตามปกติและศาลพิพากษาให้ชดใช้ทุนการศึกษาและเบี้ยปรับพร้อมดอกเบี้ยจากกรณีดังกล่าว ซึ่งมีมูลค่ารวมที่จะต้องชำระเงินคืนให้อบต.ทั้งหมดเป็นจำนวนมากในคราวเดียว ศาลจึงได้แจ้งให้อบต.เจิดจ้าทราบว่าในรักเรียนประสงค์ขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ซึ่งอบต.พิจารณาแล้วยินยอมจะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทดังกล่าว เมื่ออบต.เจิดจ้าและนายรักเรียนไกล่เกลี่ยข้อพิพาทร่วมกันแล้ว ผลปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความต่อหน้าตุลาการศาลปกครองผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท โดยนายรักเรียนยินยอมชดใช้ทุนการศึกษาและเบี้ยปรับสองเท่า พร้อมทั้งดอกเบี้ยผิดนัด รวมเป็นเงินจำนวนประมาณ สองแสน บาทให้แก่อบต.เจิดจ้า โดยขอผ่อนชำระเป็นรายเดือน ในอัตราเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท จนกว่าจะครบจำนวนเงินทั้งหมดที่ต้องชดใช้ และหากนายรักเรียนผิดสัญญา ทั้งสองฝ่ายให้ถือเอาคำพิพากษาตามยอม เป็นการแสดงเจตนาในการบังคับคดี และให้บังคับคดีได้ทันที คดีนี้จึงยุติภายในระยะเวลาเพียง เก้าสิบ วัน การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาท ยุติด้วยดี ถูกกฎหมาย เรียบง่าย ได้ผลเร็ว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า